สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอัดคลิปนี้หลังจากที่ผมเพิ่งไปบรรยายเรื่องพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้ามา ระหว่างทางที่ผมนั่งรถกลับบ้านเนี่ย ก็ได้เห็นข่าวข่าวหนึ่ง นั่นก็คือข่าวที่เด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีจังหวัดบุรีรัมย์ สูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำ แล้วปอดทั้งสองข้างอักเสบต้องส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ขณะนี้การหายใจล้มเหลวต้องใส่ท่อช่วยหายใจครับ ปัญหานี้เนี่ยมันใกล้ตัวมากเลยนะครับ แล้วก็นับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นตัวอย่างของเคสที่น่าเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องของเคสนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เทียบให้ฟังกับเคสที่ผมเจอที่อเมริกาด้วยนะครับว่าต่อไปเด็กคนนี้จะเป็นเช่นไรนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ โพสต์ต้นทางเนี่ยเขาเป็นพี่อาสากู้ภัยเขาก็บอกว่าในช่วงนี้เนี่ยมีการส่งเด็กนักเรียนไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายคนเลยทีเดียวนะครับ เนื่องด้วยปัญหาที่เกิดจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำกระท่อมนะฮะแล้วที่สำคัญครับมีคนเสียชีวิตจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วด้วย เคสนี้ก็ไม่พ้นครับ น้องเป็นผู้หญิงอายุ สิบสอง ปีนะครับ อยู่ป หก ที่จังหวัดบุรีรัมย์ วันหนึ่งเนี่ยเกิดหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกคลื่นไส้นะครับ ก็เลยพาส่งโรงพยาบาล ไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยเขาเจอว่าปอดสองข้างของน้องเขาเนี่ยขาวไปหมดเลย คือมันมีการอักเสบรุนแรงจำเป็นจะต้องใส่ท่อช่วยใจโดยด่วน เพราะว่าหายใจด้วยตัวเองไม่ได้ การหายใจล้มเหลวไปแล้วนะครับ ประวัติเพิ่มเติมคือน้องเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำตั้งแต่ป สี่ ก็คือสูบมาแล้วทั้งหมด สอง ปีครับ ไม่เพียงแค่นั้นครับ ตั้งแต่ป ห้า ถึงป หก เนี่ย หนึ่งปีแล้วเนี่ยน้องดื่มน้ำกระท่อมเป็นประจำ ขวดใหญ่ประมาณสักลิตรครึ่ง ดื่มกับเพื่อน ดื่มตอนเช้าทุกเช้าทุกวัน หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าน้องเขาเนี่ยดื่มน้ำกระท่อมที่โรงเรียนนั่นแหละ ที่โรงเรียนนี่แหละ หรือไม่ฉะนั้นก็ต้องตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน ถูกไหมครับ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าดื่มตอนเช้า อันเนี้ยมันเลยเป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่ง ไปถามจากย่าของน้องที่น้องเขาไปอยู่อาศัยด้วยเนี่ย ย่าเขาบอกว่าน้องเขาเนี่ยตอนเด็กๆเป็นเด็กดีมาก เชื่อฟังทุกอย่างดีหมด แต่พอเข้าป สี่ ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนหงุดหงิด ก้าวร้าวฉุนเฉียว ไม่เชื่อฟังแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน อ้างว่าไปทำการบ้านบ้านเพื่อนนะครับ แต่หารู้ไหมว่าตอนนั้นเป็นช่วงเดียวกันกับที่น้องเขาไปติดบุหรี่ไฟฟ้าครับ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ผมเล่ามาแล้วหลายครั้งนะครับมันมีสารอะไรอยู่ในนั้นบ้างคุณไม่มีทางรู้เลยมีปริมาณเท่าไหร่คุณก็ไม่มีทางรู้แต่ที่รู้แน่ๆสารที่อยู่ในนั้นอันตรายล้วนๆนะครับข้อแรกสารนิโคติน เป็นสารที่ทำให้ติด ถึงแม้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าจะโฆษณาว่าไม่มีนิโคตินในบางในบางยี่ห้อ แต่ถ้าไปตรวจสอบจริงๆเนี่ยมันก็มีมีได้ด้วย นะครับ แล้วนิโคตินตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะทำให้ติดง่ายมากแล้วเนี่ยมันอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดาเพราะว่านิโคตินจากบุหรี่ไฟฟ้าดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วมากๆนะครับแล้วอันที่สองคนที่อยู่ใกล้ๆก็ไม่ปลอดภัยครับ นิโคตินที่ลอยออกมาจากควันบุหรี่ไฟฟ้าสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของอีกคนหนึ่งได้อย่างง่ายมากเลย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้กลิ่น ก็ยังสามารถดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้อยู่ดีครับ นิโคตินเนี่ยมันเป็นสารที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวดังนั้นอวัยวะที่ต้องการเลือดซึ่งมันหมายความว่าทุกอวัยวะในร่างกายก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ ในเด็กวัยกำลังเจริญเติบโตสิบสองขวบเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำตั้งแต่สิบขวบปุ๊บแน่นอนครับเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ มีปัญหาต่อสมองต่อความจำต่อการคิด ต่อ ไอ คิว นะครับเด็กอาจจะกลายเป็นสมาธิสั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องการเรียนอื่นๆเต็มไปหมดนะครับก็จะไปตรงกับที่ยายหรือย่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าหลานตัวเองทำไมนิสัยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีตั้งแต่ช่วงที่น้องเขาเริ่มสูบนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นมีผลต่อหัวใจต่อปอดต่อทุกอย่าง แล้วถ้าวัยรุ่นคนไหนยังไม่เกรงกลัวเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ผมจะบอกว่า บุหรี่ไฟฟ้าจากนิโคที่ตัวนิโคตินเนี่ยมันทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไปเลี้ยง ตัวนิโคตินเนี่ยมันทำให้หลอดเลือดหดตัวหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอัณฑะหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงรังไข่ ก็นำเลือดไปเลี้ยงมันไม่ได้นำไปเลี้ยงมันไม่ได้แล้วเป็นยังไงครับ ก็ อัณฑะทำงานไม่ได้รังไข่ก็ทำงานไม่ได้ นะฮะ อวัยวะเพศของเรา ก็มีปัญหา โอกาสที่จะเกิดแบบนี้สูงกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าถึงสองเท่า ถึงสองเท่านะฮะ แล้วนี่คือนิโคตินตัวเดียวนะยังมีสารตัวอื่นที่มีอันตรายอีกเยอะแยะนะครับบางคนบอกว่าในนั้นมันมีสารตัวที่ผมพูดเรื่อยๆให้ฟังนะครับคือโพลีเอทิลีนไกลคอลกับ vegetable glycerin สองตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารที่เอาไว้ผสมในอาหารได้ผสมในเครื่องสำอางได้แล้วบางคนอ้างว่ามันเป็น food grade สำหรับอุตสาหกรรมอาหารโดยเฉพาะดังนั้นสูบเข้าไปต้องปลอดภัยผมก็ต้องขอบอกว่าของพวกนี้ มันกินได้แต่มันสูบเข้าไปไม่ได้ก็เหมือนกับคุณกินอาหาร คุณกินไก่เข้าไปในกระเพาะหรือคุณกินไก่เข้าไปในปอด ถ้าคุณกินไก่เข้าไปในปอดคุณสำลักไอออกมาแล้วเพราะว่ามันไม่สมควรจะอยู่ในนั้น นี่ก็เหมือนกันครับ ต่อให้มันเป็น food grade เนี่ย โพลีเอทิลีนไกลคอลหรือ vegetable glycerin เนี่ยมันไม่ควรจะเข้าไปในปอด ถ้ามันเข้าไปในปอดมันจะไปทำลายกลไกในการขับของเสียออกมาจากปอดนะครับ สารอื่นๆที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้า เช่น น้ำยาดองศพ ฟอร์มาลดีไฮด์ฟอร์มาลีนนะครับ สารโทลูอีนที่เป็นสารที่อยู่ในกาวทำให้เราติดทำให้เราเมาได้ นะครับ โลหะหนัก นะที่มันมาจากตัวคอยของของที่ทำความร้อนขดลวดทำความร้อน เช่นแคดเมียม ตะกั่วปรอทนิกเกิลเยอะแยะไปหมดนะฮะเข้าสู่ปอดโดยตรง แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นครับไมโครพลาสติกที่เดี๋ยวนี้ชอบพูดกัน มีอยู่ในนั้นอะเต็มๆเลยนะครับ แถม นิโคตินเนี่ยมันเป็นสารที่ละลายได้ยาก จะต้องมีตัวทำละลายนะครับ ตัวทำละลายเนี่ยก็มักจะเป็นไขมันบางตัว เช่นวิตามิน อี บางคนบอกว่าเออสูบวิตามิน อี เข้าไปในร่างกายดี เราจะได้เสริมวิตามินไปในตัว ไม่ใช่ครับ วิตามินมันสูบเข้าไปไม่ได้ครับ วิตามิน อี เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดภาวะปอดอักเสบรุนแรง ที่ชื่อว่า EVALI นะครับ Electronic Cigarettes or Vaping Associated Products นะครับ uh, Vaping Product Associated Acute Lung Injury นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือปอดอักเสบรุนแรงที่เกิดจากวิตามิน E แล้วก็มีสารอีกหลายตัวที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดปอดอักเสบรุนแรงแบบนี้ได้ครับ ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ไม่มีวิธีรักษาครับ ไม่มีวิธีรักษา น้องคนนี้ที่เขาป่วยเนี่ย ปอดหายไปทั้งสองข้างแล้วเนี่ยที่เราทำได้นะครับ รักษาประคับประคองครับ แล้วก็หวังว่าน้องเขาจะดีขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ทำได้แค่นี้เลยฮะ หมออาจจะมีการให้สเตียรอยด์เพื่อลดการอักเสบ แต่สเตียรอยด์ลดการอักเสบมันไม่ได้ไปรักษาที่ต้นเหตุครับ การอักเสบมันได้เกิดขึ้นไปแล้ว ต่อให้เราไปลดการอักเสบ ก็ไม่ได้การันตีว่าปอดจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม มีข้อดีอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละครับในน้องคนนี้ก็คืออายุยังน้อย ถ้าอายุยังน้อยเนี่ยโอกาสที่เซลล์ต่างๆจะฟื้นฟูสภาพเนี่ยยังดีกว่าในคนที่อายุเยอะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะฟื้นฟูได้เสมอไปนะครับ สิ่งที่ผมคิดไว้ในกรณีของน้องคนนี้ ถ้าสมมุติว่าเขา ดีขึ้นได้โดยใช้ระยะเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาอาจจะดีขึ้นมาเลยจนเป็นปกติก็ได้ หรือปอดจะผิดปกติไปตลอดชีวิต แล้วต้องใช้ออกซิเจนตลอดชีวิตเลยก็ได้ ส่วนทางที่แย่ที่สุดก็คือไม่ดีขึ้นเลย ถ้าไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยมีหนทางรอดวิธีเดียว นั่นก็คือต้องปลูกถ่ายปอด เอาปอดของคนที่บริจาคใส่เข้ามาในตัวน้องเขาแทน แล้วเอาปอดเก่าของน้องเนี่ยเอาไปโยนทิ้ง ถามคำหนึ่ง ประเทศไทยปลูกถ่ายปอดได้กี่คน มีคนเข้าถึงการปลูกถ่ายปอดได้กี่คน ผมบอกให้ก็ได้คร่าวๆนะครับ เท่าที่ผมลองสำรวจมาจากมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเนี่ย ปีสองปีมีหนึ่งเคส แค่นี้เลยฮะ หนึ่งเคส และถ้าเกิดคุณสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันทั่วบ้านทั่วเมือง เข้าถึงเด็กแล้วเด็กคนไหนที่มันมีปอดอักเสบแบบนี้ขึ้นมา แล้วต่อไปมันมีเยอะๆจนถึงขั้นที่ว่า ไม่สามารถรักษาได้แล้วจะตายแล้วเนี่ยต้องปลูกถ่ายปอด ถ้าปีหนึ่งปลูกได้เคสหนึ่งสองเคส ไม่มีทางทันครับ ไม่มีทางทันเลย แล้วการปลูกถ่ายปอด มันมีปัญหาครับ เพราะว่า หลังจากปลูกถ่ายเสร็จเนี่ยอายุสั้นลงครับ อายุสั้นลงโดยเฉลี่ย นะฮะถ้าดูจากสถิติของประเทศอเมริกาที่ปลูกถ่ายปอดเยอะมากๆเนี่ย หลังจากผ่าตัดเสร็จอยู่ได้ประมาณหกปีครึ่งครับ แล้วก็เสียชีวิต บางคนโอเคอาจจะนานกว่านั้นอาจจะเป็น สิบถึงยี่สิบ ปี แต่ก็จะไม่ใช่อายุเท่าคนปกติครับ แถมบางคนปีแรกก็ไม่รอดซะแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยดีที่สุดคือใช้ปอดอันเก่าของเรานี่แหละ เราไม่อยากจะเปลี่ยนถ่ายปอดให้ใครนะครับ เพราะว่าถ้าน้องเขาอายุ สิบสอง ปี และอยู่ไปหกปีครึ่ง สิบแปด ปีเสียชีวิต หรืออาจอยู่ให้ ยี่สิบ ปีเลย เต็มที่ปอดใหม่ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีกว่าเลย สามสิบสอง ปี สามสิบสอง ปีแล้วเสียชีวิต เป็นไงครับ อายุน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเยอะเลย และถ้าหวังว่าจะได้ปลูกถ่ายปอดเป็นรอบที่สองนะครับ ไม่มีทางอยู่แล้วครับณขนาดในอเมริกาเองอ่ะคนที่ได้ปลูกถ่ายปอดเป็นครั้งที่สอง ของชีวิตเนี่ย มันยังถือว่าน้อยมากอยู่นะฮะ จากจำนวนปอดสมมุติว่าปลูกถ่ายมาร้อยคน โอกาสที่จะได้ปลูกซ้ำอีกรอบหนึ่งอ่ะคือสี่คนเท่านั้นเอง สี่เปอร์เซ็นต์ น้อยมาก ดังนั้นประเทศไทยไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่มีโอกาสครั้งที่สองในชีวิตแน่นอนนะครับ น้องเขาเนี่ย ก็ไม่ใช่มีแค่เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะฮะ ยังมีเรื่องของน้ำกระท่อมอีก น้ำกระท่อมเนี่ยผมก็เคยพูดถึงไปแล้วนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองย้อนกลับไปฟังดูได้นะครับ ในตัวกระท่อมเนี่ย มันมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าไมทราจินีนนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันทำให้ขยันไม่หิวไม่ง่วงมีพลังนะครับ มีสมาธิที่แน่วแน่ แต่ถ้าเกิดกินเกินไปแล้วเนี่ยมันจะติดแล้วครับ ติดแล้วบางคนเนี่ยปากแห้งคอแห้งใจสั่นคลื่นไส้อาเจียนท้องผูกนะครับ แล้วก็นอนไม่หลับกระสับกระส่าย มีปัญหาต่อระบบหลอดเลือดต่อระบบหัวใจเต็มไปหมดนะฮะ และถ้ากินเยอะแน่นอนอาการพวกนี้ก็ยิ่งมาเต็ม คุณลองคิดดูสิครับ เอานี้ผสมกับบุหรี่ไฟฟ้าที่เกิดอะไรขึ้น แย่สิครับ ถูกไหม แย่ และบุหรี่ไฟฟ้าของไทยปัจจุบันนี้นะครับ เราไม่มีทางรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรอยู่บ้าง และแน่นอนคนที่ผลิตเนี่ยเขาต้องพยายามขายให้ได้ ดังนั้นก็จะทำรูปทรงให้เด็กอยากใช้ ใส่สารอะไรก็ได้ที่ทำให้ติดง่ายๆ ทำให้ไฮง่ายๆ เช่น แทนที่จะมีนิโคตินปกติ ใส่นิโคตินเข้าไปเยอะๆ ทำนิโคตินให้มันดูดซึมเร็วๆนะครับ หรือใส่สารเสพติดเข้าไปในนั้น เช่นยาเค นะครับ ยาดมสลบอีทอมิเดตซึ่งผมเคยเอามาเล่าไปแล้ว นะหรือจะเป็นสารเคมีตัวอื่นยาฆ่าแมลงหรืออะไรที่ทำให้เมา ก็ได้ นะครับใส่เข้าไปในนั้นก็ได้ก็ยิ่งทำให้คนยิ่งติดแล้วก็ยิ่งเลิกไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วที่สำคัญครับ เนื่องจากว่านิโคตินพวกนี้เนี่ยที่มันอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้ามันดูดซึมเร็วกว่าแล้วง่ายกว่าบุหรี่ธรรมดาเยอะมาก มันเลยทำให้คนที่อยู่ข้างๆคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึงแม้ว่าจะไม่ได้สูบเองก็จะได้นิโคตินเข้าไปในร่างกายเช่นกัน แล้วคุณลองคิดดู ถ้าคนคนนั้นเป็นเด็กล่ะ เด็กเนี่ยนะครับเป็นวัยที่อวัยวะต่างๆ ทุกอย่างกำลังเจริญเติบโตถ้าได้บุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปตรงนั้นได้นิโคตินเข้าไปตรงนั้นรวมทั้งสารพิษตัวอื่นที่อาจจะทำให้เกิดมะเร็งเกิดการอักเสบในร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปในร่างกายในขณะที่กำลังเจริญเติบโต อวัยวะที่มันควรจะเจริญเติบโตมันก็เจริญไม่ได้ สมองก็ไม่ได้นะครับปอดก็ไม่ได้หัวใจก็ไม่ได้ ทุกๆอย่างมันก็หยุดชะงักในการเจริญเติบโตหรือเจริญเติบโตผิดปกติ นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้สูบเองแต่อยู่ใกล้คนสูบก็จะได้รับผลเสียเข้าไปด้วย แล้วรู้อะไรไหมครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่ข้างๆคนสูบแต่มันมีคนสูบคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในบ้านของท่านเขาไม่ได้สูบในบ้านนะไม่ได้เอากลิ่นไม่ได้เอาควันเข้ามาด้วย คนที่อยู่ในบ้านก็ได้รับไปแล้วโดยเฉพาะคนที่ไวต่อบุหรี่ไฟฟ้ามากๆกันก็คือ เด็กครับ เด็ก นะฮะ อันนั้นอันนี้เนี่ย บอกเลยนะครับว่ากรณีของน้องเขาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะ แล้วก็จะขอเล่าเคสเคสหนึ่ง ที่ผมเคยเล่าให้บางคนฟังแล้วนั่นก็คือที่อเมริกาเนี่ย มันมีเคสที่ผมเจอคนหนึ่งนะครับเป็นเด็กผู้ชายอายุ ยี่สิบ นิดๆเป็นวัยรุ่นนะครับแล้วเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาประมาณ สองถึงสาม เดือนมาโรงพยาบาลด้วยการหายใจล้มเหลวต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับเราก็พยายามทุกวิถีทางละไม่ดีขึ้น ไม่ดีขึ้นเลยสักนิดเดียวปอดก็ยังเสียเหมือนเดิมอ่ะต้องเจาะคอนะครับต้องเจาะท้องให้อาหารนะครับแล้วก็ ต้องใช้เครื่องปอดหัวใจเทียมหรือเครื่อง เอคโม การใส่เครื่องพวกนี้การเจาะคอทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราหายแต่มันเป็นการซื้อเวลาเพื่อหวังว่าปอดของเราจะฟื้นตัวได้แต่ในกรณีนี้ไม่ฟื้นตัว แล้วเราก็ต้อง คุยเพราะว่าเราต้องการปลูกถ่ายปอดคนนี้แล้วเพราะปล่อยไว้ก็คือเสียชีวิตแน่นอนไม่ดีขึ้นเลย โดยปกติเนี่ยเราจะไม่ปลูกถ่ายปอดให้คนที่ใช้ยาเสพติดอยู่ภายในหกเดือนในที่นี้ก็คือบุหรี่ไฟฟ้าครับ แต่เคสเนี้ยเราอารมณ์อร่วยเพราะว่าคุยแล้วโอเคเขายังอายุน้อยนะครับเขาสาบานว่าเขาจะไม่กลับไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าอีก ทั้งครอบครัวก็มั่นใจว่าโอ้จะสามารถช่วยเหลือเขาได้นะครับสุดท้ายเราก็ทำการปลูกถ่ายปอด อ่ะรอดมาได้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีเด็กคนนี้เขาก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ ปกติ ปกติของเขาคือกลับไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าอีกรอบหนึ่งครับ เหตุการณ์เนี้ย มันบอกบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ มันบ่งบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยติดง่ายมากๆ ติดแล้วขนาด ป่วยหนักขนาดนี้ต้องปลูกถ่ายปอดก็ยังกลับไปสูบมันอีกเลยครับ แล้วพอสูบแล้วไม่พอครับ สูบแล้วเกิดการต่อต้านปอดครับ ปอดเนี่ยอักเสบ เราเอาเขามารักษาดีขึ้น แล้วก็อักเสบอีก เพราะว่าเขากลับไปสูบอีก แล้วเป็นอย่างเงี้ยอยู่ สองสาม รอบ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปตรวจเจอเลยครับว่าเด็กคนนี้เขากลับไปใช้บุหรี่ไฟฟ้า แล้วสุดท้ายนะครับ ปอดของเขาเนี่ยที่ปลูกถ่ายไปเสียครับ แล้วเขาก็มาร้องไห้ขอร้องว่าช่วยชีวิตเขาด้วย อยากจะปลูกถ่ายปอดอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็บอกว่าไม่ได้ เพราะว่าคุณทำตัวเองเป็นครั้งที่สอง คุณจะไม่ได้โอกาสอีกแล้วนะครับ การที่คนคนหนึ่งเขาบริจาคปอด ให้ใคร เขาก็หวังว่าคนคนนั้นเนี่ยจะได้รับการต่อชีวิต จะต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่าของปอดที่ให้ไป รักษามันให้ดี ไม่ใช่ไปทำลายปอดที่เขาให้มา คนที่เป็นผู้บริจาคปอดมีจำนวนน้อยมาก น้อยมากเลยนะครับ คนที่มีความต้องการปอดเนี่ยมันมีปริมาณเยอะกว่าเยอะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเคสนี้เราก็ต้องบอกเขาว่าเราไม่สามารถปลูกถ่ายปอดให้คุณอีกรอบหนึ่งได้ คุณรู้ไหมว่าเขาทำยังไง โมโหมาก แล้วเขาพูดคำหนึ่งบอกว่า ผมอายุแค่ยี่สิบกว่าเอง คุณจะปล่อยให้ผมตายเหรอ คุณจะปล่อยให้ผมตายเหรอ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าทีมปอดของเราบอกว่าอะไร ใช่ครับ เราเสียใจด้วยที่จะต้องพูดว่า เราไม่สามารถปลูกถ่ายปอดให้คุณได้ นั่นก็คือ เราต้องปล่อยให้คุณตายครับ อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยนะครับ แล้วเคสนี้สุดท้ายก็เสียชีวิต เสียชีวิตนะ ทางญาติก็พยายามจะเอาเรื่องเอาราว แต่ว่าเอาไม่ขึ้นครับ เพราะว่ากฎก็คือกฎ เราบอกแล้ว ว่าห้ามกลับไปใช้ของพวกนี้ แล้วกลับไปใช้ใหม่ นะครับ สุดท้ายคือเอาเรื่องไม่ได้ครับ แพ้ นะฮะ นี่คือกรณีของอเมริกา แล้วเป็นกรณีศึกษาว่า มันทำไมติดได้ขนาดนั้น คนที่ผ่านความ หฤโหดอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าน้องคนนี้ถ้าผ่านไปได้ จะกลับไปสูบใหม่เหมือนเดิมหรือเปล่า เมื่อไม่นานมานี้เองผมก็เอาเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าที่สูบเข้าไปแล้วเลือดออกจากปอดเป็นลิตรเนี่ย นะฮะ มาให้ดู นะครับ แล้วเด็กคนนี้ที่สูบแล้วเลือดออกจากปอดไปสูบใหม่ก็เป็นอีกรอบหนึ่ง ถามว่า อ้าว แล้วกลับไปสูบใหม่เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่ามันติดไงครับ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยติดมากๆนะครับ เด็กเยาวชนทุกอย่างเนี่ยเริ่มติดสมัยก่อนเนี่ยบุหรี่ธรรมดาเนี่ยคนที่ติดก็จะมีแต่ผู้ชายวัยทำงานซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวนี้พอบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ใช่แค่ผู้ชายวัยทำงานแล้วครับ มันตั้งแต่เด็กเล็กอนุบาลเลยอะ เด็กเล็กอนุบาลพ่อแม่เด็กก็ชักชวนเด็กสูบอ่ะสูบให้ดูอ่ะเด็กไปสูบแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจลูกสูบได้อ่ะเก่งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปลง TikTok นะครับ วัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายสูบหมดอย่างกรณีเนี้ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีเอง นะครับ ก็มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งผมมองว่า ถ้ามีการปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะได้เจอเคสอย่างเงี้ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะต้องเปลืองงบประมาณในการรักษาคนเหล่านี้ในการรักษาหนึ่งเคสเนี่ยมันไม่ได้ราคาถูกหรอกครับ ไม่ได้ราคาถูกเลยมันจะขาดทุนซะด้วยซ้ำไปในการรักษาเคสเคสหนึ่งแล้วรักษาไปก็อาจจะไม่หายอาจจะเสียชีวิต นะครับ ยิ่งมีปัญหาเข้าไปใหญ่ นะดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมก็อยากจะชี้ให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวคงจะมีข่าวอย่างนี้ออกมาให้เห็นออกมาให้วิเคราะห์กันเรื่อยๆนะครับแต่เรารู้ทุกอย่างแล้วเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วว่าข้างในมันมีอะไรอยู่บ้างตัวไหนมันมีอันตรายยังไงถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองกลับไปฟังเรื่องคลิปบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่ผมทำอยู่เรื่อยๆนะครับว่ามันอันตรายเช่นไรนะครับไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ต้องพยายามดูแล ทุกคนอย่าให้เข้าถึงในสิ่งที่มันไม่สมควรจะเข้าถึงโดยเฉพาะในเด็กนะครับเป็นวัยกำลังเจริญเติบโตแล้วคุณได้อย่างนี้เข้าไปเราก็เป็นการทำลายบุคลากรที่น่าจะโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพทำลายลงไปคนหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเวลาที่เราพูดกับกรณีเคสเหล่านี้เนี่ย ให้เราพยายามรับฟังครับอย่าเป็นผู้ใหญ่ ที่สักแต่ว่าฟังเพื่อที่จะตอบเด็ก นะครับเด็กพวกนี้ เขาต้องการคนที่รับฟังจริงๆถ้าคุณไม่รับฟังเขาแล้ว คุณพยายามจะพูดพยายามจะแนะนำพยายามจะต่อว่าอะไรเขาเนี่ย เด็กเขาไม่มาปรึกษาคุณหรอกครับนะฮะ เด็กเขาต้องการคนที่ฟังแล้วจริงๆบังเอิญคนที่ฟังเขาคือเพื่อนเขาครับ ถ้าเขามาคุยกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูจะพูดยังไงกับเด็กล่ะครับ ครูก็บอกว่าไม่ดีอย่าไปใช้ด่าดุ เอาเรียกผู้ปกครองมาลงโทษไม่มีเด็กคนไหนครับที่เขาอยากจะไปคุยกับครูบาอาจารย์ ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ดังนั้นรับฟังเขาดีๆเผลอๆแค่รับฟังจริงๆเราอาจจะเข้าใจจริงๆก็ได้ว่าเด็กเขาใช้ไปเพื่ออะไรนะครับบางทีเด็กเขาใช้ไปเพื่อเข้าสังคมเขาต้องการการยอมรับถ้าเราเป็นฝ่ายให้การยอมรับเขา เขาอาจจะเปลี่ยนใจมาเข้าใจเรามากขึ้นก็ได้นะครับโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ